สวัสดีครับ ผมตูน InnoSenTz ฮะ เคล็ดลับการสตาร์ทมือทำง่ายๆฮะ แรงแขนล้วนๆฮะ คือผมเป็นช่างไง แล้วก็ออกแรงเยอะอยู่แล้ว กล้ามแขนนี่ไม่ต้องพูดถึงแม่งข้างขวาใหญ่กว่าข้างซ้าย <laughs> เป็นเรื่องปกติของผู้ชาย ผู้ชายที่ถนัดขวานะฮะ เออ เออติดสามคันเลย สตาร์ทมือง่ายๆ ก็ สี่หมื่นแปดพันนะฮะ นี่ รวมถึงคันนี้ด้วย คันนี้คาบูตันละ จอดนาน อืม อ่ะ เดี๋ยวมือโทโบโชว์ โอ้โห วัดรอบกวาด อืม แค่นี้พอ โอเค หนึ่งนาทีแล้ว ตัด ขอบคุณครับ